Enemy friend is not an option. We all the same now we go down and start. Sing Salavina
สวัสดีครับผมมิสกิก็อ่าผมเอาตามจริงนะผมว่าจะมาอัดตั้งแต่เมื่อวานเมื่อก่อนแล้วแหละแต่ว่าทีเนี้ยปัญหามันอยู่ที่ว่าอ่าผมไปเขมรมาแล้วก็ไปโรงพยาบาลแล้วก็แม่มาอะไรเงี้ยเออมันก็เลยทำให้เหมือนกับผมอ่ะจะเขาเรียกอะไรไม่มีเวลามาอัดคลิปอ่ะวันนี้ก็มีเวลาก็พรุ่งนี้ก็ทำงานแหละแต่เอามาก็จะเป็นรหัสนี้เลยที่ผมจะแจกเลยนะสำหรับคนที่อยากได้ง่ายๆคุณไปหามาให้ผมหนึ่งเพลงซึ่งเป็นเพลงที่มันเป็นเพลงที่นานแล้วแหละผมก็หาเพลงนี้มามานานแล้วแต่ผมก็ยังไม่ได้เนาะก็เป็นไอดีหลักเก่าแต่ก็ไม่ค่อยเยอะเนาะตัวละครอะไรอย่างงี้ skin ผมก็มีเติมช่วงตัวละครไปบ้างก็ไม่เยอะเนาะก็เป็นเติมแบบก็แก๊กก็แก๊กไอช่วงเฉพาะช่วงหนึ่งนะเออเฉพาะช่วงหนึ่งก็ประมาณนี้เนี่ยตัวละครผมก็มีประมาณนี้คือมันมีน้อยอ่ะเพราะว่าตอนที่ผมอ่าจะเล่นไอดีเนี้ยแล้วจู่ๆเขาเรียกอะไรนะอ่าผมดันลืมรหัสเออแล้วผมไปเล่นอีกรหัสหนึ่งแล้วกลายเป็นว่ามันเลยกลายเป็นรหัสอ่ารองผมก็เลยไม่ค่อยได้เล่นรหัสนี้อ่าตัวละครมันเลยน้อยลงไปเยอะเลยเพราะว่าตัวละครหลักๆมันก็จะไปอยู่กับไอดีที่ผมเล่นปัจจุบันอ่ากับ skin ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยส่วนนี้ผมไม่ค่อยได้เข้ามาเลยไม่ได้แตะเลยก็ถือว่าจะเอาสำหรับคนที่อยากได้นะหรือคนที่ไม่มี ไอ ดี เล่นอะไรอย่างเงี้ยเออมาร่วมกิจกรรมได้แต่สำหรับคนที่มี ไอ ดี แล้วก็เขาเรียกอะไรก็ก็อย่าแย่งกันเลยเนาะเออให้ให้ให้คนที่เขาไม่มี ไอ ดี ดีกว่าก็ไออ่า skin ผมจะมีประมาณนี้นะเป็น skin ที่แบบก็กากากเก่าๆอืมน้อยแต่ว่าก็ก็เป็น skin ที่ผมในใน ไอ ดี ที่ผมเล่นปัจจุบันน่ะไม่มีก็จะมีบัตเตอร์ไฟใช่ไหมแล้วก็ skin ไทยของไอริแล้วก็อ่าของอารัมแล้วก็ห้าปีนะอ่าแล้วก็เอาจริงๆ ไอ ดี นู้นอ่ะไม่มี skin ของ ไอ ดี นี้เยอะมากเลยอย่างแวนแวนอ่าของตูจีนนี่ก็ไม่มีไอ ไอ ดี นู้นนะอืมก็ประมาณนี้ skin ฟอร์เรนอ่ะเยอะนะห้าสี่ห้า skin มั้งอืม เนี่ยประมาณนี้แหละมันเป็น ไอ ดี ไม่ได้เล่นแล้ว เออ ก็สำหรับใครที่จะ <coughs> เอา ไอ ดี นี้ก็ง่ายๆเลย ให้คุณหาเพลงเพลงหนึ่งที่มันร้องอย่างนี้ ผมก็ไม่ได้ร้องเพลงมานานเนาะ ก็เอาจริงนะ เสียงผมอาจจะเหมือนเสียงหมาเยี่ยวใส่สังกะสี แต่ก็จะร้อง เพื่อให้ทุกคนไปหาเพลงนี้มา หรือเอาเป็นคลิปเก่าเลยเอาเป็นคลิปเก่าดีกว่าเนาะ เออ อันนี้ผมเป็นคนร้องเองช่วงหนึ่งแต่ว่า เขาเรียกเขาเรียกอะไรนะ ช่วงนั้นเป็นการ cover แต่ว่าเพลงนี้ผมหาไม่เจอแล้ว มันจะกลายเป็นว่าผมกลายเป็นต้นฉบับมันไปแล้วแหละ แต่ผมก็ไม่ได้ใส่เขาเรียกอะไรนะ ไม่ได้ใส่ออโต้ มันก็เลยเป็นเสียงสดๆในช่วงนั้นที่ผมเพิ่งหัดร้องแรกๆ อ่ะ มา
ฉันไม่สนว่าเธอนั้นเคยเป็นของใคร ฉันพร้อมจะดูแลเธอไปหมดทั้งใจ เรื่องราวที่ผ่านมานั้นเธอจะจำทำไม อย่าไปแคร์อย่าไปสนมาจับมือฉันไว้ ฉันไม่สนว่าเธอนั้นเคยเป็นของใคร ฉันพร้อมจะดูแลเธอไปหมดทั้งใจ เรื่องราวที่ผ่านมานั้นเธอจะจำทำไม
อ่า ประมาณนี้ ใครหาเพลงนี้เจอเป็นดนตรีอย่างนี้ เม้นมา แล้ว เขาเรียกอะไรนะ เอาเฟซมา แล้วถ้าผมเปิดไปแล้วตรงกับที่ผมเปิดให้ฟัง เอา skin เอยเอา ไอ ดี ไปได้เลย อ่า แล้ว ไอ ดี สะอาดด้วย อืม